แล้วก็เมื่อวานใครยังไม่เห็นรัฐบาลบ้างมีไหม ให้รีบหาลอตเตอรี่นะครับหาลอตเตอรี่เนาะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวฟังจากปากให้ซื้อตัวไหนอ่ะ นะต่อไปรัฐบาลเด้อสำหรับใครที่ตกรถตกลานะฟังสถิติของอาจารย์ปีใหม่เนี่ย เริ่มต้นของปีใหม่นะสถิตินะไม่ว่าจะปีหกสี่ ปีหกห้างวดวันที่สิบเจ็ด หกสี่ สิบเจ็ดปีหกห้า มาเต็มเต็มทุกทุกปีนะงวดแรกของปีอันนี้งวดแรกของปีนะจะจะขอนับใหม่นะครับก็ดูว่ามันจะเต็มเต็มไหมนะครับนะเต็มเต็มไหม นะเพราะว่าก็ให้ ไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวจะทวนแล้วก็จะบอก วงกลมให้ว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนว่ามันจะอั้นถ้าอาจารย์บอกว่าอั้นอั้นก็คืออั้นเด้อ งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าอั้นห้าแปดห้าเก้านะมันอั้นไหมล่ะทุกคน <laughs> ไม่งั้นอาจารย์ไม่ไปหาไปที่สำนักงานเขาขายส่ง เพราะว่า ยังไงคนที่ไปรับมาเนี่ยมันรับมาขายไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะแพงคิด จากการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์แล้ว นะเพราะว่าปีใหม่แล้วมันเป็นอาการ แบบมัดมือชกเข้าแม้ใครๆก็ต้องการลอตเตอรี่แล้วก็ลอตเตอรี่มันก็จะออกต่างจังหวัดไอ้พวกที่รวมเล่มมันก็จะรวมยากแล้วก็ เลยเป็นที่กำหนดเขากำหนดเองไหมราคาเราไปที่ศูนย์ขายส่งแท้ๆเนี่ย มัน มันยังราคาแพงก็เลยคิดว่ามันอั้นนะถึงพออาจารย์ได้มาแล้วก็ถึงมาไลฟ์สดให้เลย นะครับถึงบอกว่ามันมีมีอั้นมีอั้นแน่นอน อยู่เดี๋ยวในเครื่องนี้ไหมเดี๋ยว เพราะนั้นนะครับ นะอาจารย์วิเคราะห์แล้ว งวดนี้ ต้องมีอั้นอีกเหมือนกันนะเดี๋ยว ใครอยู่แถวแถวนนท์ก็มีโอกาสนะงวดนี้น่าจะ ราคาน่าจะไม่แพงเหมือน งวดที่ ผ่านมานะครับ รัฐบาลนะครับลองดูนะชุดนี้ก็มั่นใจนะมั่นใจเพราะว่า สูตรมันเดินดีตลอดเลยนะครับสูตรสูตรนี้ ที่ทำไมถึงเอาตัวล่างไปไว้เป็นบน คือเวลาเราเอาไปเนี่ยในความความคิดของอาจารย์นะเวลาเอาไปให้ชุดสามตัว หรือชุดเม็ดเดียว ถ้าเราเอาบน โดยที่ ล่างมันเข้าดีและคนจะถูกเลขไหมเลขคิดในความเป็นจริงก็ไม่ถูกถูกไหม อาจารย์ก็เลยรู้ว่ามันเป็นล่าง แต่จะให้ทุกคนไปตัดเล่นอย่างนี้นะเวลาให้สามตัวหรืออะไรไปนะครับซื้อบนล่างหนักล่างกันบนหรือซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปซื้อบนนะวิธีแนวความคิดมันจะต่างกันเด้ นะนะครับวิธีให้เลขถูกนะอยากให้เลขเข้า จะเป็นอย่างนั้น นะครับนะนี่นี่ความคิดส่วนตัวเข้าใจไหม นะครับหรือเราจะให้เม็ดเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเราเฉพาะบนแต่ว่าเลขล่างมันวิ่งเดินดีอย่างเงี้ย ถามว่าไอ้ที่เราให้ไปมันจะเข้าไหม นะมันก็ไม่เข้าถูกไหมเออนั่นแหละนี่คือแนวความคิดของอาจารย์นะเพราะนั้นที่อาจารย์ให้ไปถ้าเป็นเลขสามตัวก็ต้องเล่นบนเล่นล่างนะนี่นะฟังนะจากปาก เจ้าของสูตรนะ นะครับและ บางทีบางครั้งเราวางวางวางสนุกถึงถึงแตกออกย่อยใครจำลายมือสมัยของอาจารย์เขียนเก้าหาง นะ หลังย้อนปีหกสองคืนไป นะ มันจะเข้าแบบไม่เข้าหางนี่มันคือรวมบนรวมล่าง นะจะหลุดยากนะ รัฐบาลนะใครที่พลาด เมื่อวานนะ จะขอนับสถิติใหม่นะครับนะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาที่ออก ห้าแปด มันเป็นของ มาออกในปีปีปีที่แล้วเนาะปีหกห้าจริงๆมันก็เป็นวันที่หนึ่งแต่เขาเลื่อนไม่นับ นะครับอ่าอันที่ที่ผ่านมา เดี๋ยวจะขอสถิติใหม่นะครับอันนี้คือฟอร์มหลัง เอาสูตรทุกสูตรอันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่า จะแยกไปคนละใบใบฟ้าเฉยๆนะ แต่ก่อนใบฟ้าเราจะเป็นเอาบนล่างทีนี้ ก็เลยมาเป็นเด่นนะ เป็นเด่นบนเด่นล่างนะคือจะมาขยายความ นะครับให้ทุกคน เข้าใจและก็จะอธิบาย จำลายค่าลายมืออาจารย์สวยมาก <laughs> อ่ะรัฐบาลนะครับเดี๋ยวรัฐบาล นะเมื่อวานนะ จะจะยังไม่ได้ให้ชุดรวยนะชุดสามตัวก็คือชุดรวยนะครับงวดนี้ เมื่อกี้ขึ้นนะมันจะมีที่ผ่านมามันเป็นชุดชุดรวยเนาะ มันจะมีบนและมีล่าง งวดนี้อาจารย์ให้เป็นชุดนี้ นะครับไม่มีเลขสามตัวแต่สามตัวจะเอาไปใส่ใบฟ้า หรือ ชุดรวยนะครับฟัง มันจะเป็นบนเป็นล่าง เห็นไหมสำหรับคนที่ยังไม่เห็นเมื่อวานอันนี้คือภาพรวม นะครับถ้า ฟังจากปากอาจารย์อยากฟังไหม ให้ไปหาซื้อ ตัวต่อไปนี้นะ ถ้าอาจารย์บอกว่าปิดอันอันแน่นอนเหมือนงวดที่ผ่านมาอาจารย์ว่าห้าแปดห้าเก้า ไม่รับ หาซื้อลอตเตอรี่ นะมันก็มาตามที่คาด นะครับเพราะฉะนั้นให้หาซื้อลอตเตอรี่ ตามนี้ หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้นะครับชัวร์ชัดเนาะ อั้นในสามหาง นะไม่เชื่อรอดูนะครับ ฟังนะครับฟังชัดๆวงกลมให้ ในในห้องไลน์ใจไม่ได้วงให้อย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ฟังจากปากจากเจ้าของสูตรนะครับนะตามนี้เด้อนะ แชร์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นานไม่ได้อ่ะ เห็นบ่นะ นะครับ เห็นไหม พอออกไหมนะสามหางนี้ หาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้อย่าได้ยินเขาว่าเลขอั้นค่ะอาจารย์ เหมือนห้าแปดห้าเก้าอั้นค่ะอาจารย์เอามันเกี่ยวอะไรกับอั้นอาจารย์มาไลฟ์สดลอตเตอรี่ให้ วันที่สิบเก้า ยี่สิบถูกไหมหวยออกวันที่สิบหก และหวยออกวันที่สามสิบ มันอั้นก็เป็นเรื่องของคุณก็อาจารย์บอกว่ามันจะอั้นและทุกคนไม่ใส่ใจมาซื้ออะไรวันหวยออกมาสามวันสุดท้ายเขาก็ไม่เล่นกันนะครับอันนี้ก็บอก หวยออกวันที่สิบเจ็ดวันนี้เพิ่งจะอยู่นะครับ เกือบสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์ก็สิบสี่วันเหลืออีกสิบสามวันเนี่ย ทุกคนว่าจะหาได้ไหมนะพรุ่งนี้นะเขาขายอ่ะก็ไปหาแต่ไม่แน่ใจว่า พวกขายลอตเตอรี่ดูไลฟ์สดแล้วเขาจะเก็บกักลอตเตอรี่ไหมไว้ไหมอาจารย์ถึงไม่มั่นใจ แต่ถึงจะไปซื้อที่ศูนย์มันขายส่ง นะครับ พอออกไหม จัดตรงอาจารย์วงเลยนั่นเห็นไหม นะเพราะนั้นนะตามที่อาจารย์คาดวิเคราะห์แล้วเนี่ยมัน ไม่รู้แหละมันมันมีจิตคิด หาซื้อให้ได้นะครับอย่าบอกว่าเลขอั้นเด้อนะอย่างน้อยเรามีอันนี้ลองท้องแล้วนะครับก็ สนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลโอเคเคลียร์นะ นะครับเคลียร์นะ นะเลขชุดต่างๆที่ยังไม่ออกว่าจะเป็นใบฟ้าหรืออะไรไม่ต้องถามถึงถ้าอาจารย์วงกลมให้แล้วก็อยู่ในตัวนี้แหละนะครับอันนี้คือเชียร์ ชัด แจ้งแดงแจ๋นะจะไม่ให้อีกจะมาเร็วไปเร็วนะมาเร็วไปเร็ว <laughs> นะให้ ลอกข้อสอบแล้วนะ ไฮแมนเฮโร่เขาก็เปิดเททุกคนนะ อ่าโชคดีนะครับ นะไปจัดไว้ว่าโอเคนะครับทุกคนนะปีใหม่นี้ขอให้ อ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกัน โอเคเนาะนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงปังๆนะครับนะโชคดีสวัสดีครับ